บางครั้งความรักไม่ได้จบลงเพราะการทะเลาะ ไม่ได้จบลงเพราะมือที่สามและไม่ได้จบลงเพราะใครทำผิดพลาดร้ายแรง แต่มันจบลงเพราะอีกฝ่ายไม่รู้สึกอะไรแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในความสัมพันธ์ไม่ใช่การถูกบอกเลิก แต่คือการที่คุณยังอยู่ตรงนั้น ในขณะที่หัวใจของเธอได้เดินจากไปเรียบร้อยแล้ว คุณอาจยังเรียกกันว่าแฟน ยังคุยกันอยู่บ้าง ยังไม่เคยพูดคำว่าเลิก แต่ลึกๆ คุณเริ่มรู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างมันไม่เหมือนเดิม เธอไม่แคร์เหมือนเดิม ไม่อินเหมือนเดิม ไม่พยายามเหมือนเดิม และที่เจ็บที่สุดคือ คุณเป็นฝ่ายรู้สึกอยู่คนเดียว ผู้ชายจำนวนมากติดอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นานมาก เพราะยังมีความหวัง ยังคิดว่าถ้าพยายามมากขึ้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ถ้าปรับตัวอีกนิด เธออาจจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ความจริงที่ไม่มีใครอยากบอกคือ เมื่อผู้หญิงหมดรัก เธอไม่ได้จากไปทันที เธอจะค่อยๆ แสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาเป็นสัญญาณเงียบๆ ที่ถ้าคุณมองข้าม คุณจะเจ็บยาว และเสียศักดิ์ศรีของตัวเองไปทีละนิด คลิปนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำให้คุณเกลียดผู้หญิง หรือโทษใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถูกสร้างมาเพื่อทำให้คุณตาสว่าง และไม่ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่ได้เลือกคุณอีกต่อไปแล้ว วันนี้คุณจะได้เห็นพฤติกรรม 6 อย่าง ที่ผู้หญิงมักแสดงออกมาเมื่อหัวใจเธอไม่อยู่กับคุณแล้ว บางข้ออาจทำให้คุณอึดอัด บางข้ออาจทำให้คุณเจ็บ และบางข้ออาจตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่พอดี ถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะเข้าใจว่าความรักควรไปต่อ หรือควรพอแค่นี้ ไม่ใช่จากคำพูดของเธอ แต่จากพฤติกรรมที่เธอแสดงออกมา เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ทำให้คุณต้องเดา ไม่ทำให้คุณต้องขอ และไม่ทำให้คุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว และถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณพยายามอยู่คนเดียว ในความสัมพันธ์ที่ควรมีคนสองคน คลิปนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณต้องการมากที่สุดในตอนนี้ พฤติกรรมที่ 1 เธอเฉยกับความรู้สึกของคุณอย่างชัดเจน เมื่อผู้หญิงหมดรัก สิ่งแรกที่เปลี่ยนไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่สถานะ และไม่ใช่การบอกเลิก แต่คือความรู้สึกที่เธอมีต่อคุณ ความเฉยคือสัญญาณเงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด และเจ็บที่สุด เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณเสียเธอไปในทันที แต่มันทำให้คุณค่อยๆสูญเสียคุณค่าของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงที่ยังรัก ต่อให้โกรธ ต่อให้น้อยใจ ต่อให้ทะเลาะกันหนักแค่ไหน เธอยังมีอารมณ์ร่วมกับคุณ เธอยังรู้สึกเจ็บ รู้สึกหวง รู้สึกกลัวการเสียคุณไป แต่ผู้หญิงที่หมดรักแล้วจะไม่รู้สึกอะไรเลย และความไม่รู้สึกนี่แหละที่อันตรายที่สุด คุณจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความรู้สึกของคุณไม่สำคัญอีกต่อไป เรื่องที่คุณเคยเล่าให้เธอฟังด้วยแววตาที่ตั้งใจฟัง กลายเป็นเรื่องที่เธอฟังผ่านๆ คุณอธิบายความอึดอัดใจของคุณ เธอรับรู้แต่ไม่รับเข้าไปคิด คุณน้อยใจ เธอไม่ถามว่าทำไม คุณเงียบ เธอไม่พยายามตาม คุณเสียใจ เธอไม่รีบปลอบ นี่ไม่ใช่เพราะเธอไม่เข้าใจ แต่เพราะเธอไม่อยากเข้าใจแล้ว หัวใจของเธอปิดตัวเองออกจากคุณเรียบร้อยแล้วในระดับจิตใต้สำนึก บทสนทนาระหว่างคุณกับเธอ จะค่อยๆ กลายเป็นบทสนทนาที่ไร้พลัง คุณพูดมากขึ้น เธอตอบน้อยลง คุณพยายามอธิบายความรู้สึกให้ชัดขึ้น เธอกลับใช้คำสั้นๆ เพื่อตัดบท คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังคุยกับกำแพง ไม่ใช่เพราะคุณพูดไม่ดี แต่เพราะอีกฝ่ายไม่อยากรับฟังอีกต่อไป และในทางจิตวิทยา เมื่อคนคนหนึ่งไม่อยากฟัง นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้อยากเชื่อมต่อกับคุณแล้ว สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดคือ คิดว่าความเฉยนี้เป็นแค่ช่วงอารมณ์ เป็นแค่ความเหนื่อย เป็นแค่ความงอน และพยายามง้อ พยายามเอาใจ พยายามลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้เธอกลับมาเหมือนเดิม แต่ความจริงคือ ยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่ ผู้หญิงที่หมดรักแล้วจะยิ่งถอยออกไปมากขึ้น เพราะในมุมมองของเธอ คุณกำลังแสดงให้เห็นว่า คุณกลัวการเสียเธอมากกว่าการรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง และสิ่งนี้ทำให้แรงดึงดูดลดลงอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงที่ยังรักจะกลัวการเสียคุณไป เธอจะไม่พูดจาทำร้ายซ้ำๆ เธอจะคิดก่อนพูด เธอจะระวังไม่ให้คุณเจ็บเกินไป แต่ผู้หญิงที่หมดรักแล้วจะไม่กลัวผลลัพธ์ เธอจะพูดอะไรก็ได้ จะเงียบแค่ไหนก็ได้ จะหายไปกี่วันก็ได้ เพราะในใจลึกๆ เธอเตรียมใจไว้แล้วว่า ถ้าคุณหายไปจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเธออีกต่อไป ความเฉยนี้ยังแสดงออกผ่านการไม่พยายามแก้ไขปัญหา ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหา ผู้หญิงที่ยังรักจะอยากคุย อยากเคลียร์ อยากหาทางออก แต่ถ้าเธอหมดรัก เธอจะปล่อยให้ปัญหาค้างอยู่ ปล่อยให้คุณคิดเอง เอาเอง และเจ็บเอง เพราะสำหรับเธอ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีค่าพอให้ลงทุนทางอารมณ์อีกต่อไป เธอเลือกเก็บพลังใจของตัวเองไว้กับสิ่งอื่น คนอื่น หรือชีวิตของตัวเองมากกว่าคุณ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของความเฉยคือ มันทำให้คุณสับสน คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า คุณทำผิดตรงไหน คุณไม่ดีพอหรือเปล่า คุณควรเปลี่ยนอะไรอีกไหม ทั้งที่ความจริงคือ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณดีหรือไม่ดี แต่ปัญหาคือหัวใจของเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว และไม่มีความพยายามใดของคุณที่จะดึงมันกลับมาได้ หากเธอเลือกจะปิดประตูไปแล้ว ในเชิงจิตวิทยา ความเฉยคือการตัดความผูกพันทางอารมณ์ก่อนการเลิกรา เป็นกระบวนการที่ผู้หญิงใช้เพื่อเตรียมใจให้ตัวเองไม่เจ็บ เมื่อถึงวันที่ต้องจากไปจริง ๆ และในวันที่คุณยังพยายามอยู่นั่นเอง เธอกลับกำลังฝึกใจให้ไม่รู้สึกอะไรกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น หากวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า เธอไม่สนใจความรู้สึกของคุณ ไม่แคร์ว่าคุณจะเสียใจ ไม่พยายามรักษาความสัมพันธ์ และไม่กลัวที่จะเสียคุณไปอีกต่อไป อย่าหลอกตัวเองว่านี่คือเรื่องเล็ก เพราะนี่คือสัญญาณใหญ่ที่สุดว่า เธอไม่ได้รักคุณเหมือนเดิมแล้ว และสิ่งที่ผู้ชายควรทำไม่ใช่การง้ออย่างไร้ศักดิ์ศรี แต่คือการหยุด หันกลับมารักษาคุณค่าของตัวเอง ก่อนที่คุณจะสูญเสียตัวเองไปทั้งหมด เพื่อคนที่ไม่ได้รู้สึกกับคุณอีกต่อไป พฤติกรรมที่2เธอเริ่มหายไปจากชีวิตคุณ ทั้งที่ยังไม่ได้เลิกกัน หนึ่งในพฤติกรรมที่ชัดเจนมากของผู้หญิงที่หมดรัก คือการค่อยๆถอนตัวออกจากชีวิตคุณ โดยที่เธอไม่พูดคำว่าเลิก ไม่ทะเลาะ และไม่ทำให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่ เธอเพียงแค่ไม่อยู่ในจังหวะที่เคยอยู่ ไม่ว่างในช่วงเวลาที่เคยว่าง และไม่ปรากฏตัวในพื้นที่ที่เคยมีคุณอยู่ในนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เพราะเธอยุ่งขึ้นอย่างเดียว แต่มันคือกระบวนการทางจิตวิทยาที่เรียกว่า การตัดการผูกพันอย่างเงียบๆ ก่อนหน้านี้เวลาคุณโทร เธอรับ หรือถ้าไม่ได้รับก็โทรกลับ เวลาคุณทัก เธอตอบ แม้จะช้าบ้างแต่ยังมีความต่อเนื่อง แต่เมื่อเธอหมดรัก จังหวะเหล่านี้จะหายไป คุณจะเริ่มรอข้อความที่ไม่มา โทรศัพท์จะเงียบทั้งที่เธอออนไลน์อยู่ คุณจะรู้ว่าเธอมีเวลา แต่เวลาเหล่านั้นไม่ได้ถูกจัดสรรมาให้คุณอีกต่อไป ความหายไปแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเธอลืมคุณ แต่มันเกิดขึ้นเพราะเธอเลือกใช้พลังชีวิตของเธอกับสิ่งอื่นแทน ผู้ชายจำนวนมากพยายามปลอบใจตัวเองว่า เธอคงเหนื่อย เธอคงเครียด เธอคงมีปัญหา แต่ความจริงคือถ้าผู้หญิงยังรัก ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน เธอก็ยังอยากมีคุณอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของเธอ แต่ถ้าเธอเลือกหายไป นั่นหมายความว่าการมีคุณอยู่ใกล้ๆ ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกสบายใจอีกแล้ว และในจิตใต้สำนึก เธอกำลังสร้างระยะห่างเพื่อไม่ให้ตัวเองผูกพันกับคุณมากขึ้น ความหายไปนี้จะค่อยๆ ขยายจากเรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่ จากการตอบช้ากลายเป็นไม่ตอบ จากการเจอกันบ่อยกลายเป็นเลื่อน จากการวางแผนร่วมกันกลายเป็นไม่อยากคุยเรื่องอนาคต ผู้หญิงที่หมดรักจะเริ่มตัดคุณออกจากภาพชีวิตในอนาคตของเธอ โดยไม่ต้องพูดตรงๆ เธอจะไม่พูดถึงทริป ไม่พูดถึงแผน ไม่พูดถึงคำว่าเรา เพราะในใจเธอคำว่าเราเริ่มไม่รวมคุณเข้าไปแล้ว สิ่งที่เจ็บที่สุดของการหายไป คือมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า คุณจะเริ่มตั้งคำถามว่า คุณทำอะไรผิด คุณน่ารำคาญไปหรือเปล่า คุณให้เธอมากเกินไปหรือไม่ และยิ่งคุณรู้สึกกลัวการเสียเธอมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งพยายามตามหาเธอมากขึ้น โทรบ่อยขึ้น ทักถี่ขึ้น ขอคำอธิบายมากขึ้น ซึ่งในสายตาของผู้หญิงที่หมดรักแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เธอเห็นคุณค่าของคุณเพิ่มขึ้น แต่กลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัด และอยากถอยห่างมากขึ้นไปอีก ในเชิงจิตวิทยา การหายไปคือการทดสอบใจตัวเองของผู้หญิง เธอกำลังดูว่าถ้าไม่มีคุณอยู่ใกล้ๆ เธอจะรู้สึกอย่างไร และเมื่อเวลาผ่านไป เธอพบว่าเธอไม่ได้เจ็บ ไม่ได้คิดถึง และไม่ได้โหยหาอย่างที่เคย นั่นคือจุดที่เธอเริ่มมั่นใจว่า ความรักที่มีต่อคุณได้จบลงไปแล้วในใจของเธอ ก่อนที่คุณจะรู้ตัวเสียอีก ที่สำคัญ ผู้หญิงจะไม่หายไปจากคนที่เธอยังรักจริง ๆ เธออาจเงียบ เธออาจงอน แต่เธอจะไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณต้องอยู่กับความไม่แน่ใจ ต้องเดา ต้องรอ และต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายได้ถอนใจออกไปแล้วเรียบร้อย เมื่อผู้หญิงหายไป เธอไม่ได้ทำเพื่อทำร้ายคุณ แต่เธอทำเพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง เธอไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากอธิบาย และไม่อยากรู้สึกผิด เธอจึงเลือกวิธีเงียบและถอย เพราะมันง่ายกว่าและเจ็บน้อยกว่าสำหรับเธอ แต่สำหรับคุณมันกลับเป็นบาดแผลที่ค่อยๆ ลึกขึ้นทุกวัน ดังนั้นหากคุณเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่อยู่ในชีวิตคุณเหมือนเดิม ทั้งที่ยังเรียกกันว่าแฟน ยังไม่ได้เลิกกันอย่างเป็นทางการ จงเข้าใจความจริงว่า นี่คือสัญญาณว่าหัวใจของเธอกำลังเดินออกไปแล้ว และสิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การวิ่งตามคนที่กำลังถอย แต่คือการหยุดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและคุณค่าของตัวเอง เพราะไม่มีใครควรต้องขอเวลา ความใส่ใจ และการมีอยู่จากคนที่ไม่อยากให้มันอีกต่อไป พฤติกรรมที่ 3 เธอไม่อยากคุย ไม่อยากเคลียร์ และไม่อยากแก้ปัญหาอีกต่อไป เมื่อผู้หญิงหมดรัก สิ่งหนึ่งที่จะหายไปอย่างชัดเจนคือ ความพยายามในการรักษาความสัมพันธ์ ผู้หญิงที่ยังรัก ต่อให้เหนื่อย ต่อให้โกรธ ต่อให้มีปัญหาหนักแค่ไหน เธอจะยังอยากคุย อยากเคลียร์ และอยากทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้น เพราะในใจลึกๆ เธอยังอยากมีคุณอยู่ แต่ผู้หญิงที่หมดรักแล้ว จะมองปัญหาในความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าแก่การเสียพลังใจอีกต่อไป เธอจะเลือกนิ่ง เงียบ และหลีกเลี่ยง มากกว่าที่จะเผชิญหน้า คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกครั้งที่คุณพยายามเปิดประเด็นคุย มันกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญในสายตาเธอ คำพูดของคุณที่เคยได้รับการรับฟัง กลับถูกตัดบทด้วยประโยคสั้นๆ เช่น ไม่อยากพูด เหนื่อย ช่างมันเถอะ ประโยคเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเธออยากพัก แต่แปลว่าเธอไม่อยากลงทุนทางอารมณ์กับคุณอีกแล้ว การไม่คุยคือวิธีที่ง่ายที่สุดในการไม่ต้องรู้สึก และในเชิงจิตวิทยา เมื่อคนเลือกไม่คุย นั่นคือเขาเลือกไม่เชื่อมต่อแล้ว สิ่งที่ทำให้ผู้ชายเจ็บปวดคือ ความรู้สึกเหมือนกำลังพยายามแก้ปัญหาคนเดียว คุณมองเห็นรอยร้าว พยายามอธิบาย พยายามเข้าใจ พยายามปรับ แต่เธอกลับทำเหมือนทุกอย่างไม่สำคัญ ทั้งที่ในใจคุณรู้ดีว่าถ้าไม่แก้วันนี้มันจะพังในวันหนึ่ง ผู้หญิงที่หมดรักจะไม่กลัววันนั้น เพราะในใจลึกๆ เธอเตรียมใจไว้แล้วว่าถ้ามันพัง เธอก็พร้อมจะปล่อย ผู้หญิงจำนวนมากเลือกไม่เคลียร์ ไม่ใช่เพราะเธอไม่รู้ปัญหา แต่เพราะเธอรู้ดีว่าการเคลียร์คือการต้องเผชิญหน้ากับความจริง และความจริงนั้นคือ เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมแล้ว การคุยจะยิ่งทำให้เธอรู้สึกผิด และยิ่งทำให้คุณมีความหวัง ดังนั้นเธอจึงเลือกปิดปาก ปิดใจ และปล่อยให้ความสัมพันธ์ค่อยๆ หมดลมไปเอง ในทางจิตวิทยา การหลีกเลี่ยงการสื่อสาร เป็นนกลไกป้องกันตัวของคนที่ไม่อยากรับผิดชอบต่อความรู้สึกของอีกฝ่าย เธอไม่อยากเป็นคนร้าย ไม่อยากเป็นคนพูดคำว่าเลิก และไม่อยากแบกรับความเจ็บปวดของคุณ เธอจึงปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทน และความเงียบนี่เองที่ค่อยๆทำลายความสัมพันธ์อย่างเงียบเชียบ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความรักกลายเป็นเรื่องที่คุณต้องร้องขอ คุณต้องขอเวลา ขอการพูดคุย ขอความชัดเจน ทั้งที่สิ่งเหล่านี้ควรเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี และเมื่อใดก็ตามที่ความรักต้องแลกกับการขอร้อง เมื่อนั้นมันไม่ใช่ความรักอีกต่อไป แต่มันคือการรั้งคนที่ใจไม่อยู่แล้ว ผู้หญิงที่หมดรักจะไม่เถียง ไม่โวยวาย และไม่แสดงอารมณ์ เพราะอารมณ์ต้องใช้พลังใจ และเธอไม่อยากเสียพลังนั้นให้กับความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว ความนิ่งของเธอไม่ใช่ความสงบ แต่คือความว่างเปล่า และความว่างเปล่านี้คือจุดสิ้นสุดของความผูกพันทางใจ สิ่งที่ผู้ชายต้องเข้าใจคือ ถ้าอีกฝ่ายไม่อยากคุย ไม่อยากแก้ และไม่อยากร่วมมือในการรักษาความสัมพันธ์ ต่อให้คุณพยายามมากแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถประคองความรักไว้คนเดียวได้ ความสัมพันธ์ต้องการคนสองคนที่ยังอยากอยู่ ไม่ใช่คนหนึ่งพยายาม อีกคนหนึ่งเฉย ดังนั้นหากคุณพบว่าผู้หญิงที่อยู่กับคุณไม่อยากคุย ไม่อยากเคลียร์ และไม่อยากแก้ปัญหา อย่าหลอกตัวเองว่านี่เป็นแค่ช่วงอารมณ์ เพราะในความเป็นจริง นี่คือสัญญาณว่าหัวใจของเธอได้เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การพูดให้มากขึ้น แต่คือการฟังความเงียบให้ชัดขึ้น เพราะบางครั้งความเงียบก็บอกความจริงได้ดังกว่าคำพูดใด ๆ
พฤติกรรมที่ 4 เธอไม่ให้คุณมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเธออีกต่อไป เมื่อผู้หญิงหมดรัก สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือตำแหน่งของคุณในชีวิตเธอ จากคนที่เคยเป็นศูนย์กลางของการเล่าเรื่อง กลายเป็นแค่คนรับรู้ จากคนที่เคยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ กลายเป็นคนนอกที่รู้เรื่องทีหลัง และจากคนที่เธอเคยอยากให้เดินเคียงข้าง กลายเป็นแค่คนที่เดินตามหลังอย่างเงียบๆ โดยไม่มีบทบาทอะไรจริง ๆ เหลืออยู่ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเรื่องสำคัญในชีวิตเธอไม่ได้ถูกแชร์กับคุณเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องความกังวล หรือเรื่องความฝันในอนาคต สิ่งเหล่านี้ที่เคยถูกพูดถึงอย่างเป็นธรรมชาติ กลับหายไปอย่างไร้คำอธิบาย เธอไม่ได้ปิดบังอย่างโจ่งแจ้ง แต่เธอเลือกไม่เล่า และการไม่เล่านี่แหละ คือสัญญาณว่าคุณไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยทางใจของเธออีกต่อไปแล้ว ผู้หญิงที่ยังรักจะอยากให้คนรักมีส่วนในชีวิตของเธอ เธอจะถามความเห็น จะขอคำปรึกษา จะอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร เพราะความรักทำให้คนรู้สึกอยากเชื่อมโยง แต่ผู้หญิงที่หมดรักจะเลือกตัดคุณออกจากกระบวนการเหล่านั้น เธอจะตัดสินใจเอง วางแผนเอง และใช้ชีวิตของเธอเอง โดยไม่รู้สึกว่าต้องมีคุณอยู่ในสมการอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้ผู้ชายเจ็บคือ ความรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นส่วนเกิน คุณยังอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีน้ำหนัก คุณพูด เธอฟัง แต่ไม่เอาไปคิด คุณเสนอความเห็น เธอรับรู้ แต่ไม่ให้ความสำคัญ นี่ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีคุณค่า แต่เพราะในใจเธอ คุณไม่ได้เป็นคนสำคัญเหมือนเดิมแล้ว และในเชิงจิตวิทยา เมื่อคนลดคุณค่าของบทบาทใครบางคน นั่นคือเขาเริ่มลดความผูกพันทางใจลงไปพร้อมกัน อีกสัญญาณหนึ่งที่ชัดมากคือ เธอไม่พยายามให้คุณเข้ากับโลกของเธออีกต่อไป เพื่อนของเธอ ชีวิตสังคมของเธอ และกิจกรรมของเธอ จะค่อยๆ แยกออกจากคุณ เธออาจไปโดยไม่ชวน อาจทำกิจกรรมโดยไม่บอก และอาจใช้ชีวิตเหมือนคุณไม่อยู่ในบางช่วงเวลา ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านั้น ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเธอลืม แต่เพราะเธอเลือกจะใช้ชีวิตโดยไม่มีคุณเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ชายจำนวนมากพยายามยื้อด้วยการทำตัวให้มีประโยชน์ ช่วยเหลือมากขึ้น เสนอแนะมากขึ้น อยู่ให้พร้อมมากขึ้น แต่ยิ่งคุณพยายามยัดตัวเองเข้าไปในชีวิตของเธอมากเท่าไหร่ เธอจะยิ่งถอยออกมา เพราะในมุมมองของผู้หญิงที่หมดรักแล้ว การที่คุณพยายามมีบทบาท ทั้งที่เธอไม่ได้ขอ มันคือแรงกดดัน ไม่ใช่ความอบอุ่น ในทางจิตวิทยา การตัดบทบาทของคนรักออกจากชีวิต คือขั้นตอนสำคัญก่อนการจากลา เพราะมันทำให้เธอเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตได้โดยไม่มีคุณ เมื่อถึงวันที่ต้องเลิกจริง ๆ เธอจะไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรไปมากนัก และในขณะที่เธอกำลังฝึกใจให้เป็นอิสระจากคุณ คุณกลับกำลังผูกใจตัวเองกับเธอแน่นขึ้นเรื่อยๆ นี่คือความไม่สมดุลที่เจ็บปวดที่สุดในความสัมพันธ์ ความจริงที่ต้องยอมรับคือ คนที่รักคุณจะอยากให้คุณมีที่ยืนในชีวิตของเขา แต่คนที่หมดรักจะค่อยๆ ลบที่ยืนนั้นออกไปอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องบอกตรงๆ และเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีบทบาท ไม่มีน้ำหนัก และไม่มีตัวตนในโลกของเธอ นั่นไม่ใช่ความรู้สึกคิดไปเอง แต่มันคือสัญญาณที่หัวใจคุณกำลังเตือนคุณว่า ความสัมพันธ์นี้กำลังเดินมาถึงจุดที่คุณไม่ควรฝืนอีกต่อไป ดังนั้น สิ่งที่ผู้ชายควรทำเมื่อเจอสัญญาณนี้ ไม่ใช่การพยายามแทรกตัวเข้าไปให้มากขึ้น แต่คือการถอยออกมาเพื่อรักษาคุณค่าของตัวเอง เพราะการมีคุณค่าไม่ได้มาจากการถูกใช้งาน แต่มาจากการถูกเลือก และถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้ถูกเลือกให้มีบทบาทในชีวิตของเธออีกแล้ว การยอมรับความจริงอย่างมีศักดิ์ศรี คือทางออกที่เจ็บน้อยที่สุดสำหรับหัวใจของคุณ
พฤติกรรมที่ 5 เธอไม่รู้สึกหวง ไม่หึง และไม่กลัวที่จะเสียคุณไปอีกต่อไป หนึ่งในสัญญาณที่ชัดและโหดที่สุดของผู้หญิงที่หมดรัก คือการที่เธอไม่รู้สึกหวง ไม่หึง และไม่แสดงอาการใด ๆ เมื่อคุณเข้าใกล้ผู้หญิงคนอื่น หรือแม้แต่เมื่อคุณพูดถึงคนอื่นต่อหน้าเธอ สิ่งที่เคยเป็นเรื่องละเอียดอ่อน กลายเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่เคยทำให้เธอไม่สบายใจ กลับไม่กระทบความรู้สึกของเธออีกต่อไป และนี่ไม่ใช่เพราะเธอไว้ใจคุณมากขึ้น แต่เพราะเธอไม่ได้ผูกใจไว้กับคุณเหมือนเดิมแล้ว ผู้หญิงที่ยังรัก ต่อให้บอกว่าตัวเองไม่ขี้หึงแค่ไหน ลึกๆ เธอจะยังรู้สึกหวง เพราะความหวงคือผลลัพธ์ของความผูกพันทางใจ แต่เมื่อความผูกพันนั้นหายไป ความหวงก็หายไปพร้อมกัน เธออาจฟังคุณเล่าเรื่องผู้หญิงคนอื่นด้วยสีหน้าปกติ หรือบางครั้งอาจถึงขั้นสนับสนุนให้คุณไปทำความรู้จักกับคนอื่นด้วยซ้ำ และในมุมจิตวิทยา นี่คือการตัดใจขั้นสุดๆ เพราะเธอไม่ได้มองว่าคุณเป็นของเธออีกต่อไปแล้ว สิ่งที่ทำให้ผู้ชายสับสนคือ บางคนเข้าใจผิดว่าการไม่หึงคือความโตเป็นผู้ใหญ่ คือความมั่นคงทางอารมณ์ แต่ความจริงคือความมั่นคงไม่ใช่ความเฉย คนที่มั่นคงจะยังแคร์แต่จะไม่แสดงออกอย่างรุนแรง ในขณะที่คนที่หมดรักจะไม่แคร์เลยต่างหาก และเส้นแบ่งระหว่างสองอย่างนี้ คุณจะสัมผัสได้จากความรู้สึกภายในของคุณเอง ว่ามันคือความสบายใจหรือความว่างเปล่า เมื่อผู้หญิงไม่กลัวการเสียคุณไป เธอจะไม่ระวังคำพูด ไม่ระวังการกระทำ และไม่คิดถึงผลกระทบที่อาจเกิดกับความสัมพันธ์ เธออาจพูดตรงๆว่า ถ้าคุณอยากไปก็ไป ถ้าคุณไม่โอเคก็แล้วแต่คุณ ประโยคเหล่านี้ไม่ใช่ความใจกว้าง แต่มันคือการปล่อยมือโดยไม่ต้องพูดคำว่าเลิก เธอเปิดทางให้คุณเดินออกไปเอง โดยที่เธอไม่ต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อคนไม่กลัวการสูญเสีย เขาจะไม่ลงทุนทางอารมณ์อีกต่อไป ผู้หญิงที่หมดรักจะเก็บพลังใจของเธอไว้กับตัวเอง หรือกับคนอื่นที่เธอรู้สึกผูกพันมากกว่า และในขณะที่คุณยังพยายามพิสูจน์ความสำคัญของตัวเอง เธอกลับกำลังฝึกใจให้พร้อมกับวันที่คุณไม่อยู่ สิ่งที่เจ็บที่สุดคือ การที่เธอไม่รู้สึกอะไรแม้คุณจะถอย แม้คุณจะเงียบ หรือแม้คุณจะทำเหมือนกำลังจะหายไป ถ้าเธอไม่รั้ง ไม่ถาม และไม่แสดงความกังวล นั่นคือคำตอบที่ชัดที่สุดแล้วว่า คุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่หัวใจเธอจะกลัวการเสียอีกต่อไป
ผู้ชายหลายคนพยายามกระตุ้นความหึง โดยการทำตัวให้ดูมีคนเข้าหา หวังให้เธอรู้สึก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม เพราะเมื่อเธอหมดรักแล้ว เธอจะไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกหวง และไม่รู้สึกแข่งขัน สิ่งเดียวที่เธอรู้สึกคือความเฉย และความเฉยนี้คือเส้นชัยของความรักที่จบลงไปแล้ว ความจริงที่ต้องยอมรับคือ ถ้าผู้หญิงไม่กลัวการเสียคุณไป แปลว่าเธอได้ยอมรับในใจแล้วว่า ต่อให้ไม่มีคุณชีวิตเธอก็ยังไปต่อได้ และเมื่อถึงจุดนี้ สิ่งที่ผู้ชายควรทำไม่ใช่การพยายามเรียกความหึงกลับมา แต่คือการยอมรับความจริงอย่างมีศักดิ์ศรี เพราะการอยู่ต่อในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่กลัวจะเสียคุณไป จะมีแต่ทำให้คุณต้องลดคุณค่าของตัวเองลงเรื่อยๆ ดังนั้น หากคุณเริ่มรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เธอก็ไม่รู้สึกหวง ไม่รู้สึกแคร์ และไม่กลัวที่จะเสียคุณไปอีกแล้ว จงเข้าใจว่านี่ไม่ใช่สัญญาณของความรักที่โตขึ้น แต่คือสัญญาณของความรักที่ได้จบลงไปแล้ว และสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่การยื้อคนที่ไม่กลัวจะเสียคุณ แต่คือการรักษาคุณค่าของตัวเอง ก่อนที่คุณจะกลายเป็นคนที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่ภูมิใจ
พฤติกรรมที่ 6 เธอไม่พยายามรักษาคุณไว้ แม้จะรู้ว่าคุณกำลังจะจากไป พฤติกรรมสุดท้ายและชัดเจนที่สุดของผู้หญิงที่หมดรัก คือการที่เธอยอมเสียคุณไปโดยไม่พยายามอะไรเลย นี่ไม่ใช่ความใจร้าย และไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่คือการที่หัวใจของเธอได้ตัดสินใจไปก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อย เมื่อถึงจุดนี้ ต่อให้คุณถอย ต่อให้คุณเงียบ ต่อให้คุณแสดงออกว่ากำลังจะหายไป เธอก็จะไม่รั้ง ไม่ถาม และไม่พยายามแก้ไข เพราะในใจลึกๆ เธอได้ปล่อยคุณไปแล้ว ผู้หญิงที่ยังรัก ต่อให้ทะเลาะกันแรงแค่ไหน ต่อให้พูดคำแรงแค่ไหน แต่เมื่อรู้ว่าคนรักกำลังจะจากไปจริง ๆ เธอจะมีสัญชาตญาณในการรั้ง เธอจะกลัว เธอจะถาม เธอจะพยายามเข้าใจ และอย่างน้อยที่สุด เธอจะไม่ปล่อยให้คุณเดินออกไปโดยไม่มีคำอธิบาย แต่ผู้หญิงที่หมดรักแล้วจะนิ่ง เงียบ และยอมรับผลลัพธ์อย่างสงบ เพราะสำหรับเธอ การเสียคุณไปไม่ได้สร้างความเจ็บปวดอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้ผู้ชายจำนวนมากเจ็บที่สุดคือ การที่เธอไม่ได้แม้แต่จะต่อรอง ไม่ถามว่าคุณคิดอะไร ไม่ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ และไม่ขอให้คุณอยู่ต่อ ความนิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากความมั่นคงทางอารมณ์ แต่มันเกิดจากความว่างเปล่าในหัวใจ เมื่อคนคนหนึ่งไม่พยายามรักษาใครไว้ แปลว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของการมีอยู่ของคนนั้นในชีวิตอีกแล้ว ในเชิงจิตวิทยา นี่คือช่วงสุดท้ายของกระบวนการตัดใจ ผู้หญิงได้ผ่านขั้นของความเฉย การหายไป การไม่คุย การตัดบทบาท และการไม่กลัวการสูญเสียมาแล้ว เธอจึงพร้อมรับการจากลาโดยไม่รู้สึกสะเทือน และในหลายกรณี เธออาจรู้สึกโล่งใจด้วยซ้ำ เพราะความสัมพันธ์ที่เคยเป็นภาระทางใจได้สิ้นสุดลงเสียที ผู้ชายมักหลอกตัวเองว่าถ้าเขาหายไป เธอจะคิดถึง ถ้าเขาเงียบ เธอจะกลัวเสีย และถ้าเขาถอย เธอจะรั้ง แต่ถ้าผู้หญิงหมดรักแล้ว การหายไปของคุณจะไม่สร้างแรงกระเพื่อมใด ๆ ในใจเธอ เธออาจสังเกตเห็น แต่เธอจะไม่ตาม และเธอจะไม่เปลี่ยนใจ เพราะการเปลี่ยนใจต้องใช้ความรู้สึก ซึ่งเธอไม่มีให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว สิ่งที่โหดร้ายแต่จริงคือ ผู้หญิงจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อรั้งคนที่เธอไม่รักอีกต่อไป ต่อให้คุณเคยมีความหมายมากแค่ไหน แต่เมื่อหัวใจเปลี่ยน ความหมายเหล่านั้นก็กลายเป็นอดีต และเธอจะเลือกเคารพการตัดสินใจของคุณ มากกว่าการขอร้องให้คุณอยู่ ทั้งที่เธอไม่ได้อยากให้คุณอยู่จริง ๆ แล้ว ในจุดนี้ความจริงที่ผู้ชายต้องยอมรับคือ ความรักไม่สามารถบังคับได้ และการอยู่ต่อโดยที่อีกฝ่ายไม่พยายามรักษาคุณไว้ จะมีแต่ทำให้คุณเสียคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ การจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีอาจเจ็บในวันนี้ แต่จะช่วยรักษาหัวใจของคุณในระยะยาว มากกว่าการอยู่ต่อในความสัมพันธ์ที่คุณเป็นเพียงตัวเลือก ไม่ใช่คนที่ถูกเลือก เมื่อผู้หญิงไม่พยายามรักษาคุณไว้ แม้จะรู้ว่าคุณกำลังจะจากไป นั่นคือคำตอบสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า ความรักครั้งนี้ได้จบลงไปก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่วันนี้มันถูกพูดออกมาโดยความเงียบ ไม่ใช่ด้วยคำพูด และสิ่งเดียวที่คุณควรทำไม่ใช่การถามว่าทำไมเธอถึงไม่รั้ง แต่คือการถามตัวเองว่า ฉันจะรักษาคุณค่าของตัวเองอย่างไร หลังจากเดินออกมาจากตรงนี้ เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักที่แท้จริง จะไม่ปล่อยให้คุณต้องเดินจากไปคนเดียว และถ้าคุณต้องเดินจากไปโดยไม่มีใครรั้ง นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า แต่มันแปลว่าคุณกำลังเดินออกมาจากที่ที่หัวใจของอีกฝ่ายไม่อยู่แล้ว และการเลือกจากไปอย่างมีสติ คือการเคารพตัวเองขั้นสูงสุดที่ผู้ชายคุณทำให้ได้ ความรักไม่ได้วัดกันที่ว่าใครพยายามมากกว่า แต่วัดกันที่ว่ายังมีสองหัวใจ อยากเดินไปทางเดียวกันอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และพบว่าหลายข้อสะท้อนสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ อย่ารีบโทษตัวเอง และอย่ารีบถามว่าคุณดีไม่พอตรงไหน เพราะความจริงคือคนที่หมดรักไม่ได้จากไปเพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะหัวใจของเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่มีใครผิดที่ความรู้สึกเปลี่ยน แต่สิ่งที่คุณไม่ควรทำคือ การยืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณต้องลดคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้ใครสักคนอยู่ต่อ ความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้คุณต้องขอความใส่ใจ ไม่ทำให้คุณต้องเดา และไม่ทำให้คุณต้องพยายามอยู่คนเดียว ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายรักษาความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือสัญญาณว่าคุณควรหันกลับมารักษาตัวเอง การยอมรับความจริงอาจเจ็บ แต่การฝืนอยู่ต่อจะทำให้คุณเจ็บยาวกว่า บางครั้งการเดินออกมาอย่างเงียบๆไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเคารพตัวเองขั้นสูงสุด ถ้าความรักครั้งนี้ทำให้คุณต้องสูญเสียตัวตน นั่นไม่ใช่ที่ของคุณอีกต่อไปแล้ว และถ้าคุณกำลังจะเดินออกมา ขอให้จำไว้ว่าคุณไม่ได้เดินออกมาเพราะอ่อนแอ แต่คุณเดินออกมาเพราะคุณเข้มแข็งพอที่จะไม่ยอมอยู่ในที่ที่หัวใจของใครไม่ได้เลือกคุณอีกแล้ว